พระธรรมเทศนาแผ่นที่ เก้าสิบสาม ลำดับที่ ยี่สิบสาม โดยหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีชื่อเรื่องว่า กิจกรรมภายนอก กิจกรรมภายใน
วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระในวัดของเราสี่สิบสองรูปลูกหลาน นาคสอง ในช่วงนี้ หลวงพ่อเองอยากจะ บอกกล่าวว่าเป็นช่วงฤดู ปลูกฝัง ปลูก ผลหมากรากไม้ปลูก วัชพืชปลูกต้นไม้ยืนต้น เพราะนั้นวันนี้ ทางตำรวจทางท่านผู้กำกับ ท่านก็จะเอาตำรวจมาช่วยงานปลูกปลูกปลูกป่านะ แต่จะยังไงให้พวกครูบาทั้งหมดนะที่อยู่ในวัดของเรา ให้ช่วยกันออกไป แล้วก็เอาเครื่องไม้เครื่องมือให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาเป็นคนขุดหลุม พระเนี่ยเป็นคนปลูกตามหลัง ทางนั่นแหละทุกคน ผู้ใดอยากจะได้เหงื่อก็ออกไป ถ้าไม่ออกไปก็ไม่เป็นไรพวกอยู่ในครัวนะ ภาวนา หรือพวกที่มาจากเซฟลอนก็เหมือนกันมีเวลาน้อย จะภาวนาก็ได้หรือจะออกไปเอา <coughs> ทำงานเอาเหงื่อ <coughs> เปลี่ยนบรรยากาศก็ได้ เพราะว่าวันนี้รัฐจะระดมหนักนะถ้าเป็นไปได้ให้มันจบจบไปทีเดียว ที่พระ ไม้ไม้อยู่ในวัดของเราก็มีมากอยู่ แต่พระไปเอาไม้ตะเคียนมาจากศูนย์ ศูนย์เพาะชำ อำเภอสังคมนะ ได้ไม้ตะเคียนมาเมื่อวานเนี่ยเอารถหกล้อไปไปเอามาเขาแจกเขาแจกฟรี เพื่อจะให้วัดหรือโรงเรียนหรือสถานที่ราชการหรือชาวบ้าน เขาพยายามระดมให้ปลูกป่า พระก็เลยไปเอาไม้ตะเคียนมาได้สองพันก้านะไม้ตะเคียน ไม้สักไม้สักทองไม้สักเนี่ยสองหมื่น ไม้มะขามสามร้อยต้นไม้พันชาติ ยี่สิบต้น กล้าไม้นะ แต่ไม้มะขามก็ดีไม้ที่จะปลูกขนุนก็ดี มะม่วงก็ดี ให้ปลูกชายขอบขอบ ปลูกฝั่งฝั่งขอบ หลวงพ่อแนะนำนะปลูกขอบ ริมคลอง หรือว่าริม สนามเพราะอะไรจึงให้ปลูกอย่างนั้นเพราะว่า ถ้าเราปลูก ไม้ผลไม้เนี่ยถ้าไปปลูกอย่างที่กลางนะโดยมากมันต้นไม้อื่นมันคลุม พอมันคลุมขึ้นมาแล้วทีนี้มันไม่มีลูกหรอก มันไม่มีลูกมันไม่ออกลูก ไม่มี เเพราะนั้นเราเอาไปปลูกตามขอบขอบมันได้กินอากาศข้างนอก พอได้กินอากาศข้างนอกนั่นก็มันก็สมบูรณ์ มันไม่อยู่ในมุมอับ เพราะนั้นให้พวกเราปลูกนะต้องใส่ใจ จะเป็นมะขามมะม่วงขนุน เอ่ออะไรก็ตามหรือต้นว่าอะไรก็ตามถ้าเป็นไปได้ปลูกขอบขอบ ปลูกไม่ต้องปลูกห่างหรอก สองสามเม็ดต่อต้นหนึ่งก็ได้ถ้ามันใหญ่ขึ้นมา ถ้าต้นไหนมีกำลังเราก็เอาไว้ถ้าต้นไหนไม่มีกำลังเราก็ตัดทิ้งซะ มันใกล้กันเกินไปนะ เนี่ยให้ช่วยๆกันปลูก เมื่อวานในหลวงพ่อเอง ลงมาบ่าย เกือบบ่ายสองมั้งบ่ายสองโมง พอมาก็เห็น ลูกหลานกระทรวงสาธารณสุขสาธารณสุขจังหวัดอุดร รับพนักงานบรรจุใหม่ เข้ามากราบวัดกราบพระครูบาอาจารย์เพื่อการอบรมได้รับการอบรม หลวงพ่อก็เลยลงมาก็เลยได้แวะเวียนเข้าไปก็เลยได้พูดกับลูกหลาน พอจบแล้วก็ มันฉัน ฉันยาแก้หวัดด้วยเมื่อวานเนี่ย ก็เลยทำให้ ง่วงง่วงยังไงก็ไม่ทราบหลวงพ่อโอ้ยไม่ไปแล้วลูกหลานเนี่ยช่วยช่วยกันปลุกเถอะนะวันนี้วะ หลวงพ่อขอพักซะก่อน มัน เหนื่อยเมื่อยล้ามาตั้งแต่ไปอินโดนีเซียมันยังไม่หายนะลูกหลานนะ มันยัง มี ต่อเนื่องกันมาอยู่เพราะอายุมันขนาดนี้แล้วมันจะฟื้นได้ ได้ ได้ยากเหมือนกันนะ มันก็ค่อยๆฟื้นแล้วล่ะมันดีขึ้นไม่มีปัญหา แต่ก็ต้องดูดูประคับประคองเหมือนกับรถนะเราเราใช้มานานหลายปี เราจะไปตับสมบุกสมบันกับมันมากก็ไม่ได้ ช่วงที่ไหนที่มันรวนเราก็ต้องดูซ่อมๆมันบ้างนะ ร่างกายของเราก็อย่างนั้นแหละ แต่วันนี้ก็ให้ลูกหลาน ทางฝ่ายพระนะช่วยๆกันไปทำงาน แต่จะไปต้องช่วยกันดูนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลวงพ่อไม่ได้บังคับให้ออกไปนะ ควรจะเห็นประโยชน์ ประโยชน์ต่อประเทศชาติประโยชน์ต่อแผ่นดิน เราปลูกขึ้นมาเพื่อใครไม่ใช่ปลูกมาให้หลวงพ่อนะ หลวงพ่ออีกไม่กี่ปีละต้นไม้ยังไม่ใหญ่ต่างหาก ถ้าได้ใช้ก็ได้ใช้ไม้สักเท่านั้นแหละไม้อย่างอื่นประดู่มะค่ามันไม่ได้ใช้หรอก สิบยี่สิบปีนะ ไม้สักพอได้ใช้อยู่ เพราะนั้นลูกหลานเขามาปลูกทุกคนก็ปลูกเพื่อแผ่นดิน เราได้นอน กระดานไม้นอนเตียงไม้ เราได้นั่ง ศาลาไม้ ไม้มันมาจากไหนไม้เหล่านี้ มันมาทำเกิดธรรมชาติบางทีอาจจะคนโบราณเขาปลูกไว้ก็ได้ เพราะนั้นเราเกิดมาเกิดใหม่ใหญ่ทีหลังก็ควรจะทดแทนแผ่นดินเอาไว้ เสริมเอาไว้ช่วยคิดกันคิดกันไกลๆคิดยาวๆนี่แหละอันนี้คือปลูกป่า แต่บางสำนักหรือว่าบางแนวความคิด เวลาจะปลูกป่าเนี่ยตัดมาถางไม้ตะพัดตะพือ เออแต่ตามไม่จริง ถ้ามันมีป่าอยู่แล้วนะก็ไม่ควรจะตัดจะถางมัน มีแต่ปลูกเสริมเข้าไปไม้จำนวนนั้นที่มันมีก่อนเก่านั่นนะมันจะขึ้นมา ดีกว่าไม้ที่เราปลูกใหม่อีกต่างหาก แต่หลวงพ่อก็บอกพระ ปรับ สถานที่ เขาใส่ใจมากน้อยขนาดไหนก็ไม่รู้ดูมันเตียนไปหมดก็คงจะจะให้เตียนมั้ง แต่ตามไม่จริงไม่น่าจะให้เตียนต้นไหนที่มีไม้มองดูเข้าไปเดินดูดูเออต้นนี้ต้นนี้เอาไว้นะ เข้าไปดูข้างในเออต้นนี้เอาไว้นะ เอออันนี้ก็คงจะควรจะบอกอย่างนั้นเวลาเข้าไปทำงาน เพราะไม้ที่เราปลูกขึ้นมาเนี่ย หลวงพ่อมั่นใจว่าไม้เนี่ยมันคงจะไม่เตียนถึงขนาดนั้นไม้เล็กไม้น้อยมันต้องมีอยู่ แต่หัวหน้างาน ทำงานนั่นแหละ หลวงพ่อดูดูแล้วมัน คงจะขาดความรอบคอบในจุดนี้อีกเหมือนกัน เพราะไม้ป่าเนี่ยต้องเอาไว้ ถึงจะทำยังไงไม้ป่ามันต้องโตเร็วกว่า อย่าไปโค่นอย่าไปขุดมัน ถ้าเห็นต้นเล็กน้อยๆก็เอา เว้นไปเว้นไปเว้นไปดูดูไป เผื่อให้ธรรมชาติมันเกิดขึ้นมา แต่นี่ถือว่าปราบก็คือปราบไปหมดเลยดูดูแล้วก็ มันเสร็จแล้วก็ไม่ว่าอะไรก็ปลูกแทนค่ะปลูกแทนซะ ช่วยๆกันปลูก แต่ถึงยังไงก็ตาม ให้ช่วยๆกันดูรักษานะที่นี่นะ อย่าให้หลวงพ่อได้คิด เรื่องจตุปัจจัยค่าว่าจ้างตัดหน้าหญ้าแต่ถึงยังห้ามใช้ยาฆ่าหญ้าเด็ดขาดนะ อย่าอย่าเอาใช้ยาฆ่าหญ้ามา เพราะทำให้สัตว์ตายเผลอๆน้ำมันไหลลงไปใน คลองทำให้ ปลาของเราอยู่ไม่เป็นสุขอีกต่างหากเพราะมันยาเคมี อย่าใช้นะห้ามใช้ มีแต่เอาเครื่องมาตัดเท่านั้นเอง ถ้าตัด หาคนตัดไม่ได้ก็นั่นน่ะ จตุปัจจัยเรามีอยู่ให้ประชุมกันให้พระประชุมกัน วางแผนว่าจ้าง ให้ใครเป็นคนรักษาเป็นสวนสวนไปก็ได้นะ ให้ไปให้รักษาเลยเป็นสวนเลย ทุกวัน สองวันมาตัดครั้งหนึ่งสองวันมาตัดครั้งหนึ่งเหมาไปเลย หรืออาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์มาตัดครั้งหนึ่ง ถ้ามันขึ้นยังขึ้นแบบอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์ตัดละครั้งอ่ะ เออเราก็จ่ายจตุปัจจัยให้เขาก็ได้ อันนี้ช่วยๆกันคิด ไม่ใช่ว่าทำอะไร ไม่คิดไม่อ่าน ความโง่เท่านั้นแหละที่จะทำอะไรไม่ได้ถ้าฉลาดต้องทำได้นะ ต้องมีวิธีกรรมวิธีการแต่ว่าจะทำอะไรก็ตามตึงปรึกษากันก่อน ไม่ให้คนเดียวคนไม่ให้คนใดคนหนึ่งคิด ถ้าคนใดคนหนึ่งคิดขึ้นมาแล้วนะเออมันจะไปเหยียบหมู่เหยียบหมู่เหยียบคณะเราไม่เห็นด้วย เออเราต้องปรึกษากันเป็นทีมทำงานเป็นทีมดีกว่าทำงาน โดดเดี่ยวโดด เดี่ยว มันผิดมันผิดได้แก้แก้ไม่ขึ้น ทำงานคนเดียวผิด ถ้าหลายคนหัวใจหลายแนวความคิดเนี่ยจะดีกว่า เพราะนั้นในพวกพระ รุ่นอาวุโสทั้งหลายนะช่วยๆกันดูนะเรื่องป่าไม้ คือเราปลูกเขาเนี่ยปลูกเพื่อหวังผลไม่ได้ปลูกทิ้งๆขว้างๆจตุปัจจัยที่จะใช้เท่าไหร่ ก็ให้ปรึกษากันมาปรึกมามาบอกหลวงพ่อนะ หลวงพ่อเนี่ยเป็นผู้ดูเท่านั้นเองดูผลงาน ให้พวกท่านทั้งหลายเป็นคน ดูแลจัดการ จะเอาชาวบ้านมาหรือเอาน้ำมันเอา เครื่องมาตัดหญ้า ในระหว่าง ตัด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 ก็ตัดด้วยความระมัดระวังนะพอมันปลูกแล้วปลูกทีพอสมควร แต่อย่าให้มันขึ้นมาก พอมันขึ้นมากแล้วมันตัดยาก ขนาดใดขนาดหนึ่งละเริ่มเลย ทำไปเรื่อยเรื่อยอาทิตย์ละครั้งได้ไหม สองอาทิตย์ครั้งได้ไหม แล้วนี่แหละนะช่วยๆกันดูนะเรื่อง วันนี้จะได้ระดม ถ้าพวกในครัวก็เหมือนกันช่วยๆกันเรื่องน้ำเรื่องน้ำปานะก็เหมือนกันครูบาทั้งหลาย มีอะไรเอามาดื่มกัน อย่ามันเวอร์เกินไปเท่านั้นนะ ทำอะไรถ้าปล่อยเปิดประตูออกไปแล้วกระโดดโลดเต้น เหมือนกับ อะไร สัตว์สาราเสียงเปิดออกจากกรงพอเปิดหน่อยหนึ่งกระโดดโลดเต้นลืมตัวอันนั้นไม่ดีนะ เราไม่ให้พระลืมตัวนะถึงจะอยู่ยังไงคือเราเป็นพระ อยู่อย่างพระ ถึงจะมีมากก็ใช้อย่างพระ ฉันอย่างพระ เพราะเราเป็นพระนะ พระพุทธเจ้าว่ายังไง อภิชตาเป็นผู้มักน้อยสันทุฏฐีตามมีตามเกิด เออ ที่มันอติเรกลาภที่เกิดมา เราต้องสำรวมระวังเราเป็นพระ ที่มัน เสียงระเบิดเถิดเทิงทุกวันนี้กับนี่แหละพระออกนอกลู่นอกทาง ใครพูดก็ไม่ฟังทิฏฐิพระไม่ใช่ธรรมดานะ แต่จะได้มีในวัดของเราถ้าองค์ไหนมีบอกมานะ เราจะไล่นี้ออกจากวัดไม่ใช่พระนะ ถ้าพระต้องอยู่ในความสำรวมระวังจะทำอะไรออกไปก็ตามต้องระวังสำรวมระวัง ต้องเป็นศีลเป็นธรรมเท่านั้น ถ้า เอาตามทิฏฐิมานะเอาตามใจตัวเองจะอยู่กับหมู่เพื่อนได้อย่างไร ต้องไปอยู่ตามลำพังคนเดียวจะทำอย่างไรทำจะร้องรำทำเพลงจะตะโกนด่าใครก็ได้อยู่คนเดียว ถ้าอยู่กับหมู่ก็ต้องระมัดระวัง หลวงพ่อยังบอกแล้วบอกอีกบอกว่า อยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรให้ระวังวาจา อยู่คนเดียวให้ระวังความคิดมันจะปุงฟุ้งจะทำให้ตัวเองเป็นบ้าเพราะอะไรเพราะตัวเองคิดเออละเหยไปเรื่อย คิดออกนอกลู่นอกทางเรามาที่นี่เรามาเพื่ออะไร ต้องถามเจตนาของเราข้าพเจ้ามาที่นี่มาเพื่ออะไร มาเพื่อภาวนาพระพุทธเจ้าท่านไปภาวนาท่านทำยังไงท่านไปอยู่ตามลำพังทั้งหกปีนะไปอยู่ในป่าท่านเป็นกษัตริย์อีกต่างหากเราเป็นใคร เอ เรามีอำนาจวาสนาเหมือนพระพุทธเจ้าไหมไม่เหมือน เอ เรามาคิด ฟุ้งปุงปุงฟุ้งซ่านหาอะไร เรามาภาวนา เราไม่ได้มามาอย่างอื่นนะมาที่นี่นะ เนี่ยสถานที่แห่งนี้สถานที่รับคนภาวนา ภาวนาทำยังไง ไปเดินจงกรมอยู่ในป่าทั้งวันก็ได้ นั่งสมาธิทั้งวันก็ได้อาจนั้นก็อ่านหนังสือธรรมะศึกษาธรรมะไปเรื่อย แล้วก็ฟังกลางคืนก็ฟังธรรมเทศนาของหลวงตา มีสถานีวิทยุอยู่แล้วเปิดฟังขึ้นมาเปิดขึ้นมาได้ฟังเลยธรรมเทศนา หลวงพ่อศึกษามาศึกษามากับองค์หลวงตาก็นี่แหละ ไม่ใช่ว่าท่านจะเอามานั่งต่อหน้าสอนทั้งวี่ทั้งวันกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควาย A B C D หนึ่ง สอง สาม สี่ บวกลบคูณหารไม่ใช่อย่างนั้นนะ มีแต่แนะนำสั่งสอนบอกต้องปฏิบัติอย่างนี้อย่างนี้เนอะไปไปปฏิบัติ ถ้ามีความขัดข้องที่ตรงไหนมาถาม ถ้าว่าไม่มีไม่มี เอ่อเรื่องขัดข้องภาวนาไปเรื่อยๆตามที่แนวแถวนี่แหละ แต่โดยมากถามไม่ได้เพราะท่านพูด ท่านพูดล่วงหน้าไปก่อนแล้วเราทำยังไม่ถึงนี่ เออถึงถึงสอนถ้าเราเรียนกอไก่ท่านสอนนู่น ผสมสระอาสระอาอ่านออกเขียนได้ละ ถ้าพอเราอ่านออกเขียนได้ท่านนู่นสอนมัธยมขึ้นไปละเออล้ำหน้าของเรา เพราะนั้นเราจึงไม่ได้น้อยมากที่จะไปถามท่านเป็นเสียแต่มันสะดุดจริงๆยังค่อยเขาไปถามท่านได้เป็นบางครั้ง แต่โดยมากพอท่าน ข้องใจในใจเราท่านเทศให้ฟังในการประชุมในการอบรมเพียงแค่นั้นเราก็เข้าใจ ในเรื่องที่เราจะถามนั้น นี่แหละอันนี้ก็คือการศึกษากับครูบาอาจารย์เพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านนะ แต่ถึงยังไงก็ตามไปอยู่นสถานที่ใดก็ตามกิจกรรมนอกก็ต้องมีกิจกรรมในก็มี กิจกรรมนอกกันเนี่ยนะบางทีกันเนี่ยนะช่วยกันทำโยธา หาฟืนบ้างอะไรบ้าง บางทีเขาเนี่ยนะเรื่องปัดกวาดทำความสะอาดอันนี้เป็นกิจวัตรประจำวัน เราไปอยู่ในสถานที่ใดเราต้องช่วยกันทำเรื่องกิจวัตรข้อวัดอันนี้ถ้าไม่ทำไม่ได้ปรับอาบัติทุกกฎ เพราะฉะนั้นขอให้พวก เราพระเณรศรัทธาญาติโยมผู้ที่มาภาวนานะให้ตั้งใจภาวนา ของวัดของเราภาวนาแต่ว่า กิจกรรมภายนอกเราจะไปช่วยก็ได้ หรือจะไม่ไปช่วยแต่ดูเราดูสุขภาพของเรา อย่างหลวงพ่อเมื่อวานนะพอ ตอนฉันจังหันเสร็จก็ปิ่นฉันยาแก้หวัดพอตอนบ่ายๆมันยากำลังออกฤทธิ์ใช่ไหมยา แก้หวัดมันกำลังง่วง โอ้ไปไม่ไปไม่ไหวเนี่ยไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าตัวของเราเองทุกคนเราไปได้แล้วเราไปไม่ได้นะ เพราะนั้นเราไปไม่ได้จะฝืนทำไมเราต้องพักนะ เราก็ต้องให้เหตุผลโอ้เราไม่สบาย ผมไม่สบายฉันไม่สบาย เออขอตัวนะ นี่อันนี้ก็คือ เออ พวกเราอยู่ด้วยกัน แต่ทีนี้เมื่อเขาไม่สบายเราจะไปมองเขาว่าขี้เกียจขี้ค้านได้ยังไงบางทีใครจะไปรู้เขายิ่งกว่า ตัวของเขา นั่นแหละพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตาท่านหลวงตามหาบัวท่านว่าอย่ามองกันในแง่ร้าย มองกันในแง่เหตุผล เหตุผลก็คืออะไรคือสุขภาพ ไม่อำนวยไม่เอื้ออำนวยอย่างหลวงพ่อเมื่อวาน สุขภาพไม่เอื้ออำนวยไปไม่ได้ แต่วันไปไหนไปได้ แต่ขี้เกียจอยู่บ่อยๆแต่การอยู่การฉัน ไม่ไม่มีใครลดลาวาศอก เกินเกินกว่าหมู่อีกแต่เวลาทำงาน หล่อแหละอันนั้นใช้ไม่ได้ คนโบราณเขายังบอกว่า เรื่องกินเรื่องอยู่ใครจะสู้พ่อเรื่องทอเรื่องพายพ่อไม่สู้ใครจะทำอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกอีกเหมือนกันนะ เพราะนั้นเราต้องเคียงบ่าเคียงไหลหมู่พวกเพื่อนทำอะไรเราต้องทำได้ ต่อไปภายภาคหน้าที่เรามาปลูกต้นไม้เนี่ยเป็นการศึกษาทั้งหมด เป็นวิชาหนึ่งที่พวกเราจะต้องศึกษา แขนงหนึ่งจนเราอยู่ในโลกเนี่ยเราจะปลูกต้นไม้เราปลูกยังไง อันนี้เราปลูกแบบ แบบลูกทุ่งปลูกที่ปลูกเนี่ยถ้าปลูกเป็นหลักวิชาการจริงๆก็ต้องขุดหลุม ขุดหลุมหนึ่งเม็ด กว้างหนึ่งเมตรยาวลึกอย่างน้อยห้าสิบถึงหกสิบเซนติเมตร เอาใบไม้ลงรองเอาปุ๋ยลงรอง เอาดินลงไปกบแล้วก็ทำเป็นชั้นสองชั้น แล้วก็เอาใจดินข้างบน แล้วก็ปลูกต้นไม้รดน้ำพอมันรากลงไปมันจะกินปุ๋ยกินปุ๋ยกิน เออนั่นแหละมันก็จะเจริญเติบโตได้ง่ายอันนั้นคือหลักวิชาการของเขา แต่นี้เราไปปลูกไม้สักในตั้งสองหมื่นก้านะเราจะไปทำขุดหลุมอย่างนั้นได้เหรอได้กี่หลุมแต่ละวัน เออเราต้องปลูกไปเรื่อยของเรานะ <coughs> ปลูกไปแบบ ลูกทุ่ง แต่เราก็รักษาท่านเองเถอะ รักษาวัชพืชรักษาเถาวัลย์ รักษา สิ่งที่มาเกี่ยวข้องนะ อันนี้ก็คือ การ ดำเนินงานและว่าการ บริหารจัดการ <coughs> การเป็นอยู่ของพวกเราเรื่องจิตภาวนา <coughs> เรื่องจิตภาวนาพวกเราก็อย่าให้ขาดตกบกพร่องเมื่อถึงทำการงานไปแล้วก็เถอะอันนั้นคือกิจกรรม เพ้อเผลอเราร่างกายของเราจะเบาโหวงเหวงอีกต่างหาก สบายใจอีกต่างหาก ร่างกายของเราเบาอีกต่างหาก ถ้าเราอยู่ ทำนั่นน่ะมีง่วงซึมเสื่องซึม พอเราทำกิจกรรมขึ้นมาแล้วนะ คล้ายๆว่ามันได้ใช้หัวมันใช้ความคิด ในการทำการทำงานเสร็จแล้วก็มาภาวนา เรื่องภาวนาในหัวคือหัวใจหลักของพระกรรมฐาน ถึงจะทำอย่างไงยังไงก็ตาม ถึงจะอยู่ดีมีสุขขนาดไหนก็ตามต้องคิดไว้อยู่เสมอข้าพระเจ้าจะต้องตาย ข้าพระเจ้าจะต้องตายอีกสักวันหนึ่งข้างหน้า เมื่อข้าพระเจ้าตายคุณงามความดีของข้าพเจ้ามีพร้อมหรือยัง ถึงข้าพระเจ้าจะสนุกสนานเพลิดเพลินเฮฮาในเรื่องอะไรก็ตาม แต่อีกสักวันหนึ่งข้าพเจ้าจะต้องตาย เมื่อข้าพเจ้าตายไปแล้วนั้นสิ่งสิ่งที่จะทำให้เราอุ่นใจ สิ่งที่ที่เราจะทำให้อุ่นใจสำหรับเราบุญกุศลเราพร้อมหรือยัง ที่บุญกุศลในจุดนั้นที่เราจะจากโลกนี้ไปเราพร้อมหรือยัง ไม่ใช่ว่าเราจะแก่ซะก่อนเราจึงจะตายไม่ใช่นะคนหนุ่มตายให้เราเห็นก็มากต่อมาก เพราะนั้นเราจะถึงจุดจบเมื่อไหร่ ไม่ไม่ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ล่วงหน้า มีแต่พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกเท่านั้นท่านรู้วันมรณภาพของท่าน วันปรินิพพานของท่าน แต่ปุถุชนอย่างพวกเราท่านทั้งหลายเนี่ย เราต้องเตรียมพร้อมมาอยู่เสมอ ถึงจะทำยังไงยังไง เราก็ ภาวนาของเราไหว้พระสวดมนต์ของเราอย่าได้ขาดตกบกพร่อง ให้ให้ทำ อย่างครูบาอาจารย์รุ่นเก่าหลวงปู่พรหม ดงเย็น อำเภอ สว่างอำเภอหนองหาน ท่านเป็นพระอรหันต์เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นบวชเมื่อแก่อีกต่างหากขยันหลวงปู่พรหมขยัน จนใครๆก็ยกย่องว่าหลวงปู่พรหมขยันที่สุด ในบรรดา ลูกศิษย์หลวงปู่มั่น กลางวันในท่านไป เพ่กหินทั้งคืน กลางกลางวันไปทำถนนขึ้นไป อยู่ท่านไปอยู่ที่เชียงใหม่ท่านทำถนนมันขลุกขลุกขท่านก็ไปงัดหิน เลียงหินทุกวันนี้ก็ยังเป็นฝีมือท่านก็ยังมีอยู่นะ แต่พระบางองค์ ทำงานทั้งวันอย่างนี้นะ จะมีเวลาภาวนาบ่นะ ไปตำหนิท่าน เออพอตกตกกลางคืนมาตอนนั้นอาบน้ำเสร็จแล้วเดินจงกรมเลย เออสี่ห้าทุ่มนะ ยิ่งกว่าพระที่ กินแล้วนอนกรณีต่างๆอีกต่างหากตำหนิท่านไม่ได้ เพราะท่านขยัน การนอกท่านก็ทำการในท่านก็ทำกิจวัตรส่วนตัวท่านก็ทำ เรื่องภายนอกที่จะช่วยเหลือ วัดวาพัฒนาวัดวาท่านก็ทำ เออนี่แหละ อันนี้ก็คือตัวอย่างหนึ่งนะสำหรับพระเณรลูกหลานนะ ไม่ใช่ว่าทำงานภายนอกแล้วก็โอ้ ไม่เป็นไรหรอกพญามัจจุราชคงไม่ตามเพราะข้าพเจ้าทำงาน ไปพญามัจจุราชคงจะพักทับไว้ก่อนไม่ใช่นะ ถึงจะเราจะนอนหรือไม่นอนก็เถอะ ว่าเวลานอนพญามัจจุราชจึงตามทันได้เร็ว เหมือนกับนายพราน ไล่ กระทิงสมัยก่อนไล่งัวป่าตามรอยไปเลยเห็นขี้มันขี้ไม้และขี้เก่านะ พญา นายพรานตาม ตามล่าสัตว์นะ ตามล่าสัตว์ตามไปเลย พอถึงใกล้ค่ำมันจะนอนที่ไหน นายพรานก็ต มันทางไหนลม ทางไหนลม พัดผ่านมา เราจะไปอยู่ทางเหนือลม เดี๋ยวกระทิงได้ยิน วัวป่าได้ยินมันจะวิ่งหนี เราต้องไปอยู่ทางใต้ลม ก่อนที่จะเข้าไปใกล้มัน เนี่ย อันนี้คือ วิชาของ พรานที่จะล่าสัตว์ อันนี้ก็เหมือนกันพญามัจจุราชไม่ใช่ว่าเห็นพวกเราเหนื่อยนอนแล้วกันพญามัจจุราชเออให้พระท่าน พักผ่อนจะ เออท่านไม่ว่างั้นเลย พญามัจจุราชจึงย่องเข้ามาใกล้อีกเวลาเรานอนใช่ไหม เพราะฉะนั้นพวกเราอย่าอย่าได้ชะล่าใจอย่าไปนอนหลับเกินไปนะ ถึงจะเวลาไหนให้ตื่นตัวอยู่เสมอ ให้นึกถึงมรณังเมภวิสติมรณังเมภวิสติมรณังเมภวิสติ อีกสักวันหนึ่งข้าพเจ้าจะต้องตายอีกสักวันหนึ่งข้าพเจ้าจะต้องตายอีกสักวันหนึ่งข้าพเจ้าจะต้องตาย ถ้าคิดไว้อย่างนั้นเสมอจะไม่ลืมตัวนะลูกหลานนะ รับพร